ข่าวใหญ่ พายุเฟิงเฉินกำลังแรงขึ้นและกำลังมุ่งหน้าเข้าใกล้ประเทศไทย กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนฉบับที่ 3 เกี่ยวกับพายุโซนร้อนลูกนี้แล้ว ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อภาคอีสานและภาคใต้ของประเทศไทย เตรียมรับมือฝนตกหนักถึง 2 วันเต็ม ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 3 294 2568 ได้รายงานสถานการณ์ล่าสุดของพายุเฟิงเฉิน ที่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ โดยพายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวเข้าใกล้เกาะไหหลำประเทศจีน และคาดว่าจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยในเร็วๆนี้ เมื่อเวลา 4 นาฬิกาของวันที่ 20 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 พายุโซนร้อน เฟิงเฉิน ได้ก่อตัวขึ้นบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 17.7 องศาเหนือลองจิจูด 117.6 องศาตะวันออกความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 83 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และกำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็วประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุลูกนี้มีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้นอีก และจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้ตอนใต้ของเกาะไหหลำประเทศจีน รวมถึงชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงวันที่ 21 ถึง 23 ตุลาคม หลังจากนั้นคาดว่าจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณดังกล่าว แต่ถึงแม้ว่าพายุลูกนี้จะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย โดยตรงแต่ผลกระทบจากพายุเฟิงเฉิน ก็ยังคงส่งผลให้เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวันที่ 23 ถึง 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่และภาคใต้ จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง เนื่องจากอิทธิพลของร่องมรสุมกำลังปานกลางที่พาดผ่านภาคใต้ตอนล่าง กรมอุตุนิยมวิทยาได้เน้นย้ำให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฝนตกหนักถึงหนักมาก ซึ่งอาจนำไปสู่ปัญหาน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะในพื้นที่ลาดเชิงเขาพื้นที่ใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่ม และพื้นที่น้ำท่วมขัง นอกจากนี้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามัน จะมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คำถามชวนคิด คุณคิดว่าหน่วยงานภาครัฐ ควรมีมาตรการเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์พายุอย่างไรบ้าง คุณคิดว่าเราในฐานะประชาชนจะสามารถเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์นี้ได้อย่างไร มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย